อ๋อบันทึกแล้ว ร้านกาแฟซอย10จุงเลยน้องตัวกวนนั้นกวน มันก็จะยิ้มมากอ๋อ ร้านกาแฟซอย10เชิญมารับชิมได้เอาไม่กล้าพูดเลยพูดตะกี้นะ
ได้ไหม
กาแฟซอย 10
เออไม่เอาน้องให้
แล้วลองคุณกวนนะกวน
วันนี้นะ
เออ เออ อืม เออ อืมอืมอืม อืมรับรองว่ามากินแล้วท่านจะติดใจ อืม ถึงชูเลยหยกชูเลย
โอเค
โอเคโอเค
<laughs>